สวัสดีครับ วันนี้ช่องพ่อสมชายคุณสีสองชาแนลนะครับ มาดูทีมงานช่าง พญาเอิงกับพญาสนใจดีนะครับ พญาอึงนะครับ ทีมงานพญาอึงนะครับ นนสามัคคีและคำแก้วนะครับ สองรวมหนึ่งครับ ความรวมพลังเป็นหนึ่งครับ สามัคคีครับ โอ้งามงามครับพี่น้องประตูโขง ที่พักสงฆ์ สวนป่า ภาวนาธรรมรักขิตารามนะครับ ชุมชนนนมอนะครับ ชุมชนนนมอบ้านดอนน้อยตำบลดอนยะนางอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับ มาดูนะครับพาไปดูประตูโขงนะครับ ช่างทีมงานนะครับ รายงานโดยพ่อสมชายคนสีสองชาแนลนะครับ อ๋อมีหลวงพ่อเทศด้วยนะครับ หลวงพ่อบุญเสริมนะครับ
มื้อเช้าเฝ้าไปหาอาตมาจะเด้อคุณมาอย่างไรอีนี่ มาตัวขน้อยหลวงพ่อขึ้นนั่งหลักพุทโธพุทโธพ่อ
รูปเป็นลาบเริ่มล่างแล้วนะครับคลิปก่อนนั้นเพิ่งตั้งต้นนะครับในคลิปนี้จะเริ่มสวยงามแล้วครับ ทีมงานพ่อใหญ่อึ่งอ่างครับพ่อใหญ่สนใจดีนะครับ พ่อใหญ่อึ่งซื้อ โดยได้ช่างสมชายโนนสามัคคีคำแก้วครับ แล้วก็สร้างอย่างไรพ่อใหญ่สน กับพ่อใหญ่อึ่ง ทวินสร้างทวินนะครับทวินหานะครับทวินหาความดีนะครับ แล้วก็สร้างอ่อนนะครับ อันสีดำๆใส่แว่นตาไม่ใส่หมวกนะช่างสมชายนะครับสมชายนนสามัคคีคำ แก้วนะครับ เสื้อสีม่วงครับอ่อนนะครับพ่อใหญ่อ่อนนะครับสร้างอ่อนนะครับ สีชมพูนั้นหวานแหววนะครับพ่อใหญ่สนใจดีนะครับ เสื้อสีเขียวเนี่ยพ่อใหญ่อึ่งนะครับ หัวหน้าทีมพ่อใหญ่อึ่งนะครับพาเพื่อนมาครับ แล้วก็ช่างทวินนะครับ เวลาความดีนั่นเอานะครับ ไอ้ช่างหนึ่งนั่งอยู่นะครับ ลืมช่างนี้ ช่างบุญยงครับบุญยงไม่หลงอะไรครับหลงความดีครับ นะครับป้ายครับที่พักสงฆ์สวนป่าภาวนาธรรมรักขิตารามนะครับ ชุมชนนนมอนะครับ ใครสนใจอยากมาทำบุญรับกุศลก็มาเลยนะครับ โดยพระครูสังฆลักษณ์ กีรติคุณนะครับ โอภาโสนะครับ ศิษย์ก้นกุฏิของหลวงตาเลิศชินวังโสแห่งวัดอรัญญานีนะครับ ผมก็เป็นศิษย์ท่านอีกทีหนึ่งครับ พ่อสมชายคุณศรีสองชาแนลนะครับ
แม่นอีหลีบ่ เอาบ่เบิ่งแน่บ่สั่นเออเลี้ยงบ่ได้แล้วเว้ยจับโตเออ เอาเว้ยบ่ได้นอนกับสัตว์เด็กอยู่แล้วแหละ
ได้ยินเสียงหลวงพ่อบุญเสริมเทศด้วยนะครับ ที่มองเห็นหลังคามุงหญ้าแฝกนั้นศาลานะครับ ศาลาพระครูสังฆรักษ์ศาลามนะครับ ได้ยินหลวงพ่อบุญเสริมไหมครับ พี่น้อง หลวงพ่อบุญเสริมนะครับ เทศน์ หลวงพ่อบุญเสริมเทศน์ไม่มีง่วงนอนครับ นี่ครับ นี่พ่อใหญ่อึ่งนะครับ นี่ทีมงานนะครับ พาทีมงานมา ทำด้วยศรัทธาครับ ศรัทธาในบุญกุศลครับ ผมก็มาด้วยศรัทธาเหมือนกันครับ ศรัทธาในความดีครับ ข้างบนจะเป็นอันพ่อใหญ่สนด้วยครับ พ่อใหญ่สนใจดีครับ เสื้อสีชมพู แล้วช่างอ่อนนะครับ เสื้อสีม่วง แล้วก็ช่างสมชายโนนสามัคคีนะครับ เสื้อสีดำนะครับ อันข้างดำข้างล่างเนี่ยเป็นเทาๆเนี่ยช่างถวิลครับ ที่นั่งอยู่นี่ก็เป็นนั่นนะช่างบุญยงนะครับ บุญยงหลวงความดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพ่อสมชายคุณสีสองชาแนลเลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆชาวยูทูบอยู่ดีมีสุขนะครับ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นมงคลและเป็นสิ่งดีงาม ขอให้สมมุ่งมาตรปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สวัสดีครับ